สวัสดีค่ะ แคทชลากรเศรษฐบรรณทัศน์นะคะสำหรับวันนี้บริษัท Kijsetthi อะไหล่ยนต์นะคะ มีข่าวดีจะมาบอกค่ะ ในวันที่ 12 ธันวาคม 2563 ที่จะมาถึงนี้นะคะ บริษัท Kijsetthi อะไหล่ยนต์นะคะ จะนำรถนะคะ fuso รุ่นใหม่นั่นก็คือ fuso ทันเดอร์โบ t หรือที่เรียกว่า TV 3340S ไปจัดแสดงนะคะในงานของสมาคมขนส่งทางบกแห่งประเทศไทย หรืองานที่เรียกว่า International Truck Show 2020 นั่นเองค่ะ และภายในงานนะคะ เราก็จะนำรถ fuso Thunderbolt ตัวนี้นะคะ ไปจัดแสดงไว้ให้ลูกค้าทุกท่านได้มาสัมผัสกันแบบอย่างใกล้ชิด ใครอยากจะเข้าไปนั่งข้างในรถนะคะ ก็เปิดให้ชมและก็ขึ้นไปนั่งได้ด้วยค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าใครอยากจะสัมผัสความใหญ่ แล้วก็เป็นตัวรุ่นใหม่ที่ทางบริษัท Kijsetthi เนี่ยได้นำไปแสดงในวันงานนะคะ ก็สามารถเข้าไปชมในงานได้เลยค่ะ